เออ
กูไม่ซ้ำอ่ะกูว่า
ไอ้สัส
กูว่าให้มันให้มันวัดมันวัดกันให้จบๆเลยดีกว่ามันไม่
เออ
อืมก็
ตายหรอกมันคนเดียวเก็บสี่ไม่ได้หรอก
เออเหี้ย
นี่ไงตายสักที
ตายแล้วตายแล้ว
ตัดไป เหี้ยห้าว
กระจอกไอสัตว์ทำห้าวนะเก็บพวกกูไอสัตว์
มึงมึงห้าวเหรอ มึงห้าวเหรอ มึงห้าวเหรอมึงมึงห้าวเหรอไอ้สัตว์โดนเคียวเกี่ยวข้าวไปดิเกี่ยวควยขาดเลยไอ้สัตว์ไป มึงขึ้นรถดิเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยอืม
<chuckles>
โอ้
พี่มาแล้วพี่
มาแล้วแล้วรถมึงไม่ได้ซ่อมยางแตก
มายังไงไรสัตว์ไอ้เหี้ยตูนเก็บรถดิเหี้ย
ซ่อมรถก่อน
ตูนเก็บรถดิไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อมเก็บเก็บไปเฉยเก็บไปเฉยเก็บไปเฉยแล้วเสกไหมเอาไหมเออทำไมทำงานไว้
เก็บเก็บก่อนเก็บก่อน
เย
กว่า
้
เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
ย ปวดหัวเลยไอ้สัตว์ อ่ะอ่ะเออไป
ปะ
มันยังแตกเหมือนเดิม
สับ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 
หืมอ้าวแตกเหมือนเดิมอ่ะอ้าวหายแล้วนี่ อ้าวแตกเหมือนเดิมโอเคซ่อม
<laughs>
แต่เหมือนเดิม
มึงเถียงอ่ะ
ก็ซ่อมมาแต่แรกก็จบครับคนขับก็ซ่อมดีโอ้
ไอ้เหี้ยมึงเถียงกูอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าปกติมันเก็บได้นี่หว่า
มันซ่อมได้แต่แค่กระจกพี่ไอ้พวกกระจกอะไรซ่อมได้หมดอะแต่หลังๆมามันซ่อม
ไอ้ สัตว์ ไอ้
ไอ้ลม
แล้วมัน
เถียงเก่งนะไอ้สัตว์
ใครอ่ะใครมาจะเอ้ยเสียเงินนี่หว่าไอ้เหี้ยน่ะจำรถได้จำรถได้มาดิสัตว์มาดิเหี้ย
มึงลงดิเหี้ยมึงลงมึงลงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อย ไปขึ้น
อยากได้หน้ากากบ้างอ่ะใส่เหมือนพวกมึงไงเหี้ยกูไม่มีอ่ะเฮียขอหน้ากากหน่อยครับขอสองเซต เอาแค่หน้ากากนะ เขาซื้อต่อ
ผมซื้อต่อเฮียมาเซตหนึ่ง
พี่มี ไปซื้อต่อไปแล้ว
เขาซื้อต่อละสิบบาท
<chuckles> กูไม่ขายอะ
เน้นกูบอกเลยสิบบาทกูว่าเช่ารายวันเลยสัตว์
อืมปล่อยเช่าห้าสิบบาทปล่อยเช่า
ปวดสิบบาทอะเออปล่อยเช่าเออ
พี่ตลกอย่างหนึ่งที่เฮียเฮงพูดอ่ะรู้ไหมพูดว่าไงพี่ชอบพูดว่าแบบ ไอ้เฮียอยากได้แลมโบอ่ะ เฮียถามหาแลมโบใช่ไหมเฮีย ไม่รู้มันมีหรือเปล่านะที่มันพูด <laughs> เมื่อกี้โซนไหนนะบนใช่ปะแล้วกับโซนล่าง
เชี่ยเลยไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
อืมต่อไปเราก็ไปโซล่า
โอเค
ออกในเมืองนี่กูฮาเลยนะไอ้สัส
ใช่ปะ
อ๋อกูรู้แล้วมันจะเป็นยังไงมันจะมาล่างกลางบนล่างกลางบนอยู่อย่างเงี้ย
โดยประมาณใช่
<chuckles>
ล่างกลางบนแล้วก็ล่างสุดอะในเมืองอะล่างสุด
เออ
จุดดีกลับมาเล่นที่วงได้
มันมี
แต่แต่รอบเนี้ยไม่แน่นะอาจจะอยู่ในเมือง
ครับ มันจะฮามากถ้าเราอยู่นอกเมืองแล้วไม่ไปสปอนในเมืองอ่ะ
ก็นั่นแหละก็ที่ผมพูดแล้วว่ามันอาจจะลงล่างสุดเลย
อืมกูกู อืมกูก็ไม่ไปอ่ะ
เป็นไปได้อะที่มันเป็นไปได้อะที่มันจะสปอนในเมืองอ่ะ
กูก็จะรอนอกเมืองอ่ะกูจะรอกูจะรอรอนอกเมืองกูจะไม่ไปในเมือง
ทางขวาเลี้ยวขวากัน
มาแล้วพี่
ฮะ
ฮะอีกแล้วเด็กเตะ
ไอ้เด็กเหี้ย
<chuckles>
หลอกคนหลอกคนแก่สนุกมากมั้งไอ้สัตว์นี่
ก็ก็ใช้ได้อยู่นะ
อันนี้นี่ถ้ายิงมันร่วงได้ปะ
ไม่ร่วงมันต้องชน <coughs> อย่าไปหาชนนะรถพัง